ไอ้อ้วนของแม่ อ้าวคุณอ้วน Good morning อ้วนลูกแม่ แม่ตื่นสายวันนี้ครับ โอ้จริงอะครับแม่ ผมมาหิวหิวอะแม่ แม่เห็นใจผมบ้างเลยนะแม่ จริงๆนะแม่ ผมหิวนี่เห็นไหมดอกไม้ลูกเนี่ย นี่เห็นไหมดอกเนี้ยออกมาสวยไหมคะ มันหล่นลงมาแหละลูก เหมือนแม่ทำไปเลยนะ มันร่วงมาเองลูก นี่คือดาวประดับฟ้าดอกออกเต็มเลยลูก ออกทุกช่อจริงๆ ใครสนใจที่จะปลูกต้นนะต้นไม้ที่ค่อนข้างมีโครงเป็นอย่างเงี้ย เป็นไม้เลื้อยที่สวยมากออกดอกชนิดที่แบบสวยจริงๆ ดูสิ หล่นมาอยู่ในต้นชวนชมก็สวย สวยจริงๆค่ะ สวยมาก ปิดหน้าต่างดูนะ แล้วไปถ่ายข้างบน มันค่อนข้างจะสูงนะคะเขาจะมีดอก ทุกช่อเลย ทานอะไรคะดาลิง
Good. Good morning, everybody. Having breakfast here. It's a beautiful morning. A bit dreary outside, but anyway, yeah, it's a wonderful day. Thank you.
<laughs> คุณริชาร์ดก็ทานผลไม้ค่ะ แล้วก็ของลิเดียวันนี้ทานข้าวต้มปลานะคะ ทานข้าวต้มปลากระพง ทานข้าวต้มปลา มีกาแฟ มีขนมปัง โอ้โห จัดเต็มมากนะคะ จัดเต็มมาก แล้วอ้วนก็มาอยู่ <laughs> อ้วนก็อยู่ทุกมุมเลย แม่คะ มีอะไรให้อ้วนบ้างอะคะ อ้วนนี่ห่วงเรื่องของกินอย่างเดียวเลยนะแม่ แม่เห็นใจอ้วนด้วยนะคะ ไม่ใช่อ้วนน่ะเห็นอ้วนอ้วนแล้วอ้วนจะไม่อยากนะแม่ อ้วนนอนรอก็ได้ครับแม่ อ้วนรอคอยแม่ได้เสมอ แม่พร้อมนะครับ เอามาให้อ้วนนะครับแม่ นิดๆหน่อยๆก็ได้ครับแม่ นี่ แม่ดูสายตาอ้วนสิครับงอนแม่แล้ว แม่จัดมาให้ผมเร็วๆนะแม่เร็วๆเดี๋ยวน้องมาผมก็จะได้กินเดี๋ยวน้องมาแย่งนะแม่ ไปดีกว่า ไปไหนแล้ว ตามไปดูอ้วนไปไหนแล้วโอ้ยอ้วนอยู่นี่ เพราะว่ามีการก่อสร้างอะค่ะ เขากำลังทำรั้วนะคะ มีคนมาซื้อบ้านแล้วข้างหลังเนี่ย คนมาซื้อบ้านเขาก็กำลังทำรั้วให้ ก็มีเสียงดัง เขาต้องไปดู หมุนหมุนตามอ้วน อ้วนไปไหนแล้วล่ะ ผมจะต้องมาตัดแต่งต้นไม้ละ อาทิตย์หน้า อาทิตย์หน้า โอเค ทานข้าวนะ ทานข้าวดีกว่า รูปสมัยไปเที่ยวเมืองจีน รูปหล่อจังเลยสามีใครเนี่ย อันนี้ก็ไปเที่ยวตุรกีมา โอ้มันหักอ่ะลิเดียทำมันหักเอง มันจะหมุนได้ด้วยนะคะนี่ฐานของมัน ยังไม่ติดสักทีเลยเนี่ย หาเวลา ทำไมอ่ะ เนี่ย สวยมาก ตุรกี ตุรกีเป็นประเทศที่น่าไปเที่ยวมากนะคะ ขนมหวานก็อร่อยมาก ขนมหวานก็อร่อยมาก โอเคบาย